สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปไพ่นะคะของเมื่อวานนะครับ ผู้ชายคนนี้เขารอใครบางคนนะคะ รอค่ะ รอแบบให้มาง้อหรือ เขา นั่นแหละรอให้มาง้อ แอบ แอบทำไมจ๊ะ แอบทำอะไรเหรอ แอบรอเธอ ไม่อะคงไม่ได้แอบรออะ คงเป็นคนที่ เคย ทำให้ผู้หญิง บางคน ผิดหวังอกหักเสียใจเพราะโดนแทงข้างหลัง แต่ผู้ชายคนนี้เหรอคิดไง คิดอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองใช่ไหมเนี่ยอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองคิด อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเธอ ฉันอยากขอโอกาสเนี่ย ทำงานในความสัมพันธ์ใหม่ อีกครั้งได้ไหม แต่นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะแต่ว่าอยู่ตอนนี้สิ ก็ยังหลงไหลได้ปลื้มอยู่กับ third party อยู่เลยอะไรของเธอเนี่ย อะไรของคุณล่ะ เนี่ยใช้เงิน ใช้เงินไปกับ โอ้ขอโทษค่ะ ใช้เงินไปกับ third party ค่ะเนี่ย โอ้เธอเนาะ เจ้าชู้ โคตรเจ้าชู้ ใช้เงิน กับผู้หญิงคนนี้ ใช้เงินท่องเที่ยวสนุกไปกับ third party แล้วก็บุคคลที่เป็นคนในความลับของ เขาคนนี้ คนนี้คนเดียวกันนั่นแหละคนเดียวกันหมดเลย บุแมนไปหรอกคนเดียวกันค่ะ เนี่ย รอใครไม่รู้แหละ รอแบบ รอให้เขาแบบมาคุยด้วยมางอนมาง้อ แล้วก็เขาก็เตรียมพร้อมที่แบบจะคืนดีนะ แต่ว่าจะดูการกระทำก็สิตอนนี้เหรอ อยากกลับไปแบบอะไรนะ มีสัมพันธ์เหมือนเดิมแต่ดูการกระทำดิ ยังอยู่กับสิ่งนี้อยู่เลย โอ้โหเจ้าชู้ก็ไม่ละดูดิ แบบ third party อยู่เลยใช้เงิน spend money with เนี่ย third party กับคนในความลับอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สนุกสนาน เนี่ยกับคนในความลับ เนี่ย ไอ้คนเนี้ย คือคนคนเดียวกัน คนในความลับของเขา นะ อ่ะยังไม่หมด นี่เหรอ ทำไมหนีหน้าทำไม แอบไงเพราะแอบไงกลัวคนอื่นเขาจะรู้ไงหลบหน้าหลบตา เนี่ยพวกแอบเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย เนี่ย แอบ หลบหน้าหลบตาแล้วทำไม เออ เดสมอเร่แล้ว ต้องการเยียวยา รักษาแผลใจ ทำไม อ่ะก็อยู่กับคนนี้ก็มีความสุขแล้วไม่ใช่เหรอทำไมอ่ะ โอ้จะเอาใครกันแน่เนี่ยเธอ อ่ะสรุปแล้วไง โอ้เป็นเดอะแบก อยากมา ก็ยังอยากที่แบบอันนี้คือ อะไรอ่ะ ฉันอยู่คนเดียวนะ <laughs> เอออันนี้ก็คือ เรียกว่า อาจโดนโกงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือ มีชีวิตใหม่ใช่ไหมคือสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโศกใช่ไหมหมดไปได้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ใช่ไหม อยากจะทำ เป็นเดอะแบกอะคือทำงานในความสัมพันธ์เหมือนเดิมอะทำงานทำการทำงานในความสัมพันธ์ด้วย และจะเกิดอะไรขึ้น ตาย ตายแล้วกู อุ๊ย sorry เปล่านะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ อย่าไปลบโนเด้อ โอ้ตายสองรอบเลยอะ อ่ะ ก็คือประมาณว่า ก็ในเรื่องไพ่นะก็คือท่านประมาณว่าให้ ปล่อยวางนะ อะไรก็แล้วแต่ ก็จะเจ้าชู้ก็เจ้าชู้ไปไอ้เรื่องที่แบบว่า คนในความลับมีก็มีไปแต่สิ่งที่จะ คิดที่ ใช้เงินกับ third party แล้วก็ใช้ไปนะ แต่สิ่งที่ มันเกิดขึ้นแล้วนะเนี่ยอันเนี้ย ก็คืออาจจะรอใครกลับมาใช่ไหมก็ไม่เกิดขึ้นแล้ว เพราะเขาไม่มาละ ไม่ต้องรอนะเขาไม่มาแล้วนะ เราเองนั่นแหละเจ้าชู้ไงใครก็จะมาละ เอ้ยเนาะเนี่ยเห็นไหม คิดก็ยังคิดที่แบบ จะทำงานในความสัมพันธ์ใช่ไหมทำให้เขาเห็น ว่าอยากมีเขาอยู่ในครอบครัวใช่ไหม สุดท้ายเป็นไง ก็ นั่นแหละครับ ก็ไพ่ท่านก็บอกว่า จงปล่อยวาง ปลงและปล่อย ก็คือ ในเมื่อสิ่งนี้ที่เรากระทำใช่ไหม แล้วเราจะมาหวังอะไรกับ สิ่ง ที่แบบ อะไรอะ ก็อยู่ third party ก็อยู่ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอยากมีอะไรแบบนั้นก็มีไป แต่ใครจะ คุณรักใครสักคนแต่ว่าคุณก็หยุดที่จะทำแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม ก็มันก็ไม่แฟร์สำหรับเขา ก็ปล่อยเขาไป ไปมีชีวิตของเขา นั่นแหละ ท่านก็บอกให้คุณปลง ปล่อยวาง เริ่มต้นชีวิตใหม่ สิ่งนี้ก็ไม่เชิงว่าจะปลงนะเขาเรียกว่าอะไรนะ สมมติว่า มีแฟนใช่ไหมเลิกกับแฟนก็จะได้แฟนใหม่ เออประมาณเนี้ยหรือ ถ้า มีลูกคลอดลูกใช่ไหม เออ ก็จะเกิดอะไรขึ้นแบบ เออ ไม่อยากพูด พูดไม่ได้คำนั้นอ๋อมันใครมา โอ้ อยู่คนเดียวนะนี่ผมมีใครอยู่เลย <laughs> นั่นแหละ ก็ประมาณว่า ในเมื่อ ไพ่วันนี้ก็คือเป็นไพ่ของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ท่านก็ประมาณว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่สิ่งที่เรากระทำเนาะ เราก็ทำสิ่งเนี้ย แล้วเราจะมาหวังให้คนดีๆ มาอยู่ในชีวิตเรา มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม คนดีอาจจะไม่สวยไม่หล่อก็ได้ใช่ไหม แต่คน กิเลสอะส่วนมากจะอยู่กับคนที่ อะไรอะ โฟมดเลยพวกนี้ใช่ไหม ลูกโป่งลูกโป่งบอลลูนเอออะไรเงี้ย จะดูดีใช่ไหม แต่กับคนที่ จะมีชีวิตอยู่ด้วยจริงๆอะ ใจใช่ไหม แต่คนก็ไม่ค่อยชอบไง มันต้องมีแบบ ของสวยๆงามๆใช่ไหมมันจะได้ชื่นตาชื่นใจกระชุ่มกระชวยใช่ไหม นั่นแหละกิเลสไง มันต้องอยู่ด้วยกิเลสบางคนนะใช่ไหม ในเมื่อกิเลสคุณไม่สิ้นสุด ศีลคุณก็ไม่มี คุณก็ คนดีๆที่ไหนเขาก็จะมาอยู่ด้วยล่ะ ใช่ไหมล่ะ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ ไม่ให้คุณ ไปทำแบบนั้นกับคนดีค่ะ แน่นอน นั่นแหละ ก็การกระทำใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไร ชีวิตเป็นของใคร ก็แล้วแต่อยากทำอะไรก็ทำแต่อย่าดึงคนดีๆ คนที่มีศีลให้มาทุกข์ตรมจม อยู่กับ เจ้าน้ำเด้อ ก็ชีบอกให้ มันไม่ยุติธรรมสำหรับเขานะคะ It's not fair for another person เข้าใจปะกระแตะภาษาอังกฤษนิดนึง เข้าใจบอ เป็นแค่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ แต่ว่ามันก็นั่นแหละ มันเป็นความเป็นจริง ใช่ไหมล่ะ ชอบสิ่งนั้นก็อยู่กับสิ่งนั้นไป ถ้าปลงไม่ได้ ปล่อยวางยังไม่ได้ก็อยู่ไป เออ ปล่อยคนดีๆเข้าไป นั่นแหละครับผม จะเอาทั้งสองอย่างมันก็ไม่ได้ บางสิ่งบางอย่างเนาะ อาจจะได้มั้ง ไม่รู้ โอเค ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง มีศีลกันนะคะผม อย่าผิดศีลกันเด้อ